วันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นางสาวทิพย์ปันธาคนโทชิมพลี หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายประกรณ์สุดสุนทร ผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาอุทกวิทยากรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายชุติมันต์สกุลพราหมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายอำนาจชูวงศ์ กรรมการเป็นประธานในการประชุม และพิจารณาผลงานผู้ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการประเมินผลงานจำนวน 5 ราย ร่วมกับคณะกรรมการประเมินผลงานเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ 1 สายงานวิศวกรรมชลประทาน ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ซึ่งผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ กรรมการเป็นประธานในการประชุม และพิจารณาผลงานผู้ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการประเมินผลงานจำนวน 3 ราย ร่วมกับคณะกรรมการประเมินผลงานเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ 1 สายงานวิศวกรรมชลประทาน ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ซึ่งผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย